ผมได้มาครับตัว AI ที่จะเป็นผู้ช่วย 24 ชั่วโมงของเรา คอยจดการประชุมนะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ มีใบคู่มือมาให้นะครับ อุ้ย
เล็กมากเลยนึกว่าจะใหญ่
อุ้ยบางมากเลยอะดูดิทุกคน สวยว่ะ เทียบกับคีย์การ์ด หนากว่าบัตรนิดเดียวเอง ในกล่องเขามีตัวนี้มาให้ด้วย เป็นแบบว่าเคสของมันนะครับ เฮ้ยเป็นมันดูดด้วยนะ เป็นดูดแม่เหล็ก เอามาแตะกับตัวมือถือได้ สวยสวยสวย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่เวลาเราประชุมนะครับ หรือว่าเราทำงานพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ย เราวางไว้เนี่ย มันจะมีไมโครโฟนคอยจับคำพูดเรานะครับ แล้วก็ให้ AI อะไปประมวลผลสรุปการประชุม แล้วก็เป็นไมค์แบบ mind map ด้วย ในนี้จะมีหน่วยความจำอยู่ 64 กิกนะครับ แล้วก็ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย สามารถที่อยู่ได้ 60 วันใช่ไหมบันทึกต่อเนื่องได้ถึง 30 ชั่วโมงนะครับ คือวางไว้เงี้ย ก็จะบันทึกไปเลยประชุมกันไป 30 ชั่วโมง ใครวะ ประชุม 30 ชั่วโมง มีแอปมาให้นะครับ เป็นแอปตัว Plaud AI Note Taker อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ฟรีนะครับ คือถ้าใช้ฟรีจะมีจำนวนการบันทึกเนี่ยที่จำกัดไว้ต่อเดือนนะ เราสามารถมาซื้อเพิ่มได้นะครับ ปีละ 8,990 บาท ไม่มี limit เลย คือไม่จำกัด นี่เราซื้อมาราคา 5-6,000 เนี่ย ก็ต้องมาเสียอันนี้เพิ่มนะ ถ้าจะใช้แบบไม่จำกัดเนี่ย อ่ะโอเค ทุกคนตอนนี้คือผมใช้ได้แล้วนะ คือเชื่อมกับแอปเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีให้กด start recording อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีสินค้ารีวิวหลายอย่างเลย เราจะลองตั้งไว้ให้มันอัดเสียงเนี่ยตลอดการถ่ายของเราเลย แล้วดูว่ามันจะสรุปออกมาไงบ้าง คือวันนี้เรามีสินค้าเยอะมากนะ ตอนนี้ครับเราอัดมาเป็นเวลา 1 ชั่วโมงกับ 54 นาทีแล้ว นี่นะครับ มันขึ้นมาที่หน้าจอนะผ่านแอปนะครับ stop ตรงนี้นะ หรือกดปุ่มที่เครื่องเลยได้ปะกดปุ่มตรงนี้ค้างคือหยุดการบันทึกนะฮะ กดเข้ามาที่ซอสนะครับ ก็คือจะเจอคลิปที่เราอัดเสียงไว้ลองฟังเลย อันนี้คืออัดแล้ว โอ้มันก็จะฟังมาตลอดเลย
อยากอ่านลง story
ทีนี้นะครับเขาจะให้เรากด generate นะ มาเขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ มานะครับทุกคน ตอนนี้มัน generate ออกมาเป็นข้อความแล้วอะเนี่ยเขาก็แยกออกมาเลยนะว่า เนี่ยคุณสมบัติของตัวนี้คืออะไรบ้างตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คือแบบว่าเป็นเฉพาะสินค้าหมดเลยนะเราแยกสินค้าได้ดีมากอะคือตอนที่เราถ่ายรีวิวอะเราก็มีพูดถึงเรื่องอื่นด้วยนะครับ แต่ตอนเนี้ยที่เขาสรุปมา AI สรุปมาเนี่ยคือสรุปเป็นหัวข้อแต่ละอันที่เราพูดถึงหลักๆนะ ก็คือวันนี้เรามีรีวิวไมโครโฟนไร้สายนี่ปกเสื้อนะคือตัวนี้นะ ไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องอเนกประสงค์ก็ตัวนี้ ฟิล์มกันรอยโทรศัพท์ military grade ขึ้นหมดเลยนะ ในคลิปคือ iPhone 17 Pro Max Mock Up รู้ด้วย คือมันวิเคราะห์จากคำพูดทุกอย่างละเอียดมากครับทุกคน คือพูดอะไรไปมันดูดไว้หมดเลยนะ มันแยกประเด็นได้ดีมากทุกคน ตอนที่คุยกับกันเรื่องของการทำคลิป AI อ่ะบันทึกไปทุกอันเลย ทุกคนครับ คือตอนนี้ผมว้าวมากเลย เพราะว่าทุกอย่างที่เราคุยกันไปคุยงานคุยประชุมนั่งคุยกันแบบเล่นๆอะไรเงี้ยคือพูดไปเรื่อยอ่ะแต่เขาสรุปมาเป็นประเด็นทำให้สิ่งที่พูดในวันนี้ของผมอ่ะถูกบันทึกไปหมดเลยไหมแล้วผมจะมานั่งอ่านคือมีประโยชน์มากอ่ะ